การสร้างรายได้จากเนื้อหา คืออะไร ทำไมทุกคนพูดถึงเรื่องนี้กันมากจัง น่าสนใจไหมครับ นะ แฟนเพจแฟน Facebook ทุกคน ตอนนี้ ออกมาเกลียวกราวกันมากเลย เกลียวกราวเลย รวมถึงคนแก่ด้วย เนี่ยแก่แล้วนะ <laughs> ก็มาวิเคราะห์นะครับติดตาม กูรูทุกค่ายนะครับ นะก็ยังไม่ได้ข้อสรุป เชื่อไหม บางค่ายก็ต้องบอกว่า ต้องผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ ต้องมีเพื่อนอย่างน้อย 5,000 คนขึ้นไป เพื่อนนะ <laughs> ถึงกันหรือยัง ใน60วันที่ผ่านมาต้องมียอดดู วิดีโอของเราเนี่ย 600,000 นาที ในรอบ60วัน แล้วใครจะรู้ล่ะ <laughs> หนุ่มใหญ่ก็ไม่รู้ ใครดูเท่าไหร่ไปนับตรงไหน ใช่ไหมเรา อันนี้คือเกณฑ์ของเขาต้องทำตามและปฏิบัติตาม การสร้างรายได้จากเนื้อหาที่ Facebook กำหนด ผมก็ไปเจอบางค่ายนะครับ นะบางค่ายเขาก็บอกว่า ต้องขยัน ขยันทำอะไรครับ ขยัน ถ่ายภาพนิ่งเนี่ย5ภาพ ทำคลิปยาว5คลิป ทำคลิปสั้น5คลิป นะสร้างสตอรี่5สตอรี่ เนี่ยอย่างละ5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 ทำไหวไหมครับ โอ้โหจ้างก็ไม่ไหว แต่บางคนเขาขยันครับเขาก็เกินนั้นก็ได้ ถ้าเกิน Facebook มันก็จะเตือน นะ นี่คือบางค่ายนะครับผมไม่ว่าใคร คือผมก็ติดตามไง <laughs> คนที่เขามีรายได้แล้วนะครับ เอาทีนี้เรามาดูต่อไป เงื่อนไขหลักๆที่ Facebook กำหนด 1. ต้องมี Facebook Page ที่เขากำหนด 2. ต้องทำตามนโยบาย เนื้อหาการสร้างรายได้ และไม่ละเมิด ละเมิดอะไร เนื้อหาต้องไม่ละเมิดความรุนแรง ข่าวปลอมลามกลิขสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นะครับลองไปศึกษาดู ผิดไม่ได้โดนแป๊ก ข้อ 3 คุณสมบัติ ผู้ติดตามและการมีส่วนร่วม แต่ละวิธีมีเกณฑ์ต่างกันเช่นโฆษณาคั่นวิดีโอ มีผู้ติดตามอย่างน้อย10,000 คน แล้วจะทำยังไงให้มี10,000 คน แท้แต่ เจ้าพ่อคุณรุนช่อง จะใช้กลเม็ดเด็ดพลายยังไงให้คนติดตาม อย่างหนุ่มใหญ่เนี่ย คนแก่อย่างเนี้ยจะมีคนติดตามไหมผมถาม น่าคิดไหม ส่วนคนหนุ่มคนสาวไม่ต้องเป็นห่วงเขา นะหน้าตาจะเริ่มช่ำช้อยคนกดไลค์กดแชร์ ระเบิดเถิดเทิงเอามัวพร่ำอยู่นั่นแหละดูข้อต่อไป วิดีโอความยาว1 นาที ต้องมียอดคนดู600,000 ครั้ง60 วันที่ผ่านมา แล้วใครจะมาดูเรา <laughs> ถ้าไม่เจ๋งจริงนะครับ สอบไม่ผ่าน เมื่อเราทำตามเงื่อนไขของ Facebook กำหนดแล้ว นะครับเพื่อนๆเราเนี่ยสามารถ นะส่งของขวัญส่งดาวส่งสติกเกอร์ ให้เรา <laughs> ทุกอย่างเป็น เงินทั้งนั้นแต่เป็นดอลลาร์นะครับ <laughs> นี่คือเงื่อนไขของ Facebook ข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย อายุ นะอย่างนี้ไม่ต้องนับแล้ว <laughs> 18 ปีขึ้นไป นะครับ หรือบางเพจเขาก็รับต่ำกว่าก็มีนะครับ นะบางค่าย เอา ส่วนที่บอกว่า ต้องทำอย่างงุ้นต้องทำอย่างนี้ให้เราปวดหัวนั่นน่ะ ไม่ใช่ข้อจำกัดของ Facebook นะที่กำหนดมา บอกว่า สร้างรายได้จากเนื้อหา นะข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้ไปศึกษาหาความรู้เอา นะเปิด YouTube ผู้รู้จริงๆฟัง หนุ่มใหญ่ก็ฟังจังครับฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ก็วัยนี้แล้วอะครับ นะ แล้วจะมาถามว่าแล้วหนุ่มใหญ่จะมาสร้างรายได้กับ Facebook ไหวหรือ คำถามนี้น่าคิดมาก ไหวไม่ไหวเราเกิดมาทันนะครับ นะ จริงๆแล้วหนุ่มใหญ่เล่น Facebook มาเนี่ยร่วม20 ปีแล้ว ตั้งแต่ Facebook เกิด แต่ช่วงนั้นนะครับก็เล่นเฉยๆเล่นไม่รู้ไม่ชี้ อยากโพสอะไรก็โพสอยากไลฟ์สดก็ไลฟ์สด นะ มาเก็ตเมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ